ปาดไป1ครับ2ฮะ3ครับ4ครับ โอ้โหอย่าสรรหาทำกันนะฮะ อย่าได้เป็นข่าวเหมือนที่วัดควนมีดนะครับ ปาดรางรถไฟกันรัวๆนะฮะ มาแล้วครับรถด่วนพิเศษทักษิณที่37จากกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสุไหงโกลก ตอนนี้มาถึงแล้วนะฮะโดยเป็นฮิตาชินะครับสัญชาติเดียวกัน ญี่ปุ่นกับญี่ปุ่นมาเจอกันนะฮะรอบนี้ ด้านขวามือของแอดมินนะครับเป็น4515ด้านซ้ายมือของแอดมินเป็น4504นะครับต่างกันนิดเดียวนะฮะ หรือว่าจะได้เจอ4517นะครับนะ มาแล้วครับโดยใช้เป็นฮิตาชิหรือพี่ ใหญ่คันสุดท้ายของรุ่นหมายเลข4504ครับโอ้โหบสพ1011ครับบนทป1ป1011ครับบชส1344ครับบชส1341ฮะบชท92ครับบกค1023ครับ และบนทป10บนทป1065ครับบนนทป1070ครับ และปิดท้ายครับบนอป1016ครับท้ายดีครับท้ายดีโอ้โห สัญชาติอาเมขออภัยสัญชาติญี่ปุ่นมาเจอกันนะฮะ4504 กับ 4515 ต่างกันแค่ไม่กี่ตัวเลขนะครับถ้าเป็น 4517 นี้ จะต่างแค่2ตัวเลขนะฮะ ส่งไปไหนนี่ ส่ง ว่า มาพร้อมกันกับ172ออกซะด้วยนะฮะ463โอ้โห ถอดไปแล้วนะครับบสพ1001นะครับนะ
นี่เล็กหนึ่งเล็กหนึ่งเล็กกูเปิดเนี่ย
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูริ้วสับเปลี่ยนของ37กันนะฮะไปครับ